วิดีโอนี้คือวิดีโอการแก้ไขปัญหางานต่างๆ และการบำรุงรักษาเครื่องทำความสะอาดเครื่อง ของเครื่องไดคัต GRAPHTEC ระบบดิจิตอลนะครับ เป็นไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มลูกศรขึ้นค้างไว้พร้อมเปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่มที่ 1 Default Setting และกดปุ่มที่ 1 Set Default กดปุ่มที่ 1 อีกครั้งเพื่อยืนยัน เมื่อขึ้น Set Default Complete ให้ปิดและเปิดเครื่องใหม่ จากนั้นทำการเลือกภาษาและหน่วยแสดงขนาดของเครื่อง กดปุ่ม Slow และ Enter ค้างไว้พร้อมเปิดเครื่อง จากนั้นนำงานที่เราจะสแกนหาค่าความขาวมาใส่ไว้ที่เครื่อง กดปุ่ม Pause และเมนู จากนั้นกดปุ่มลูกศรไปทางขวาเพื่อเข้าโหมด ADJ กดลูกศรเลื่อนไปที่หน้า 2/7 และกดปุ่มเลข 1 จากนั้นกดปุ่มเลข 2 และเลื่อนตำแหน่งที่จะสแกนหาค่าความขาว และกดปุ่ม Enter เพื่อสั่งให้สแกน เมื่อสแกนเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Enter อีกครั้ง และปิดเปิดเครื่องใหม่ ให้เรานำงานใส่เครื่องตามปกติ จากนั้นค่อยๆใช้ลูกศรเลื่อนหัวใบมีดให้อยู่ในตำแหน่งมุมด้านในของมาร์ก ให้เราถอดฝาครอบเครื่องด้านข้างออกก่อน จากนั้นถอดน็อตของฝาครอบเครื่องด้านบน และจอ ยกจอขึ้น และถอดสายแพรออก จากนั้นยกฝาครอบเครื่องด้านบนออก ถอดฝาครอบหัวไดคัตออก นำผ้าสะอาดใส่แอลกอฮอล์แล้วเช็ดบริเวณรางลูกปืนให้สะอาด เช็ดไปที่ลูกล้อกดกระดาษ และตาไฟจับขอบกระดาษ จากนั้นเช็ดที่เขียงไดคัต ให้เราใช้สเปรย์หล่อลื่นฉีดที่ลูกปืนตามจุดต่างๆ นำจาระบีมาทาบางๆที่รางลูกปืน จากนั้นให้เราทำการประกอบเครื่องกลับไปดังเดิม
และที่ได้เห็นมานี่คือการทำความสะอาดเครื่องเบื้องต้นนะครับ ของเครื่องไดคัต GRAPHTEC รุ่น CE 7040 นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ